คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณเคยคิดว่าการประชุมระดับนานาชาติเป็นเรื่องน่าเบื่อ ฟังแล้วหลับง่าย หรือคิดว่าการทูตคือการอ่านเอกสารยาวๆที่เข้าใจยาก วันนี้ผมอยากให้คุณโยนความคิดนั้นทิ้งไปไกลๆเลยครับ เพราะสิ่งที่เราจะเล่าในวันนี้ มันไม่ใช่ประชุมธรรมดา ไม่ใช่เวทีถกเถียงเฉยๆ แต่นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกลางห้องประชุมสหประชาชาติ ที่มีทั้งความเดือด ความเข้ม และหลักฐานเด็ดระดับโลก ถูกเปิดต่อหน้าชาติสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ วันนี้ผมจะพาคุณเข้าไปในห้องประชุมออตตาวาแบบติดขอบเวที เหมือนคุณนั่งอยู่ในห้องเดียวกัน ได้ยินทุกเสียง เห็นทุกสีหน้า ลุ้นทุกถ้อยแถลง เห็นทุกจังหวะดุเดือดร้อนแรง ที่ไม่มีสื่อไหนเล่าให้คุณฟังแบบนี้มาก่อน เพราะนี่คือ ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน เรามาเริ่มกันเลยครับ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาท้องถิ่นนครเจนีวา นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เดินขึ้นสู่โพเดียมกลางห้องประชุมรัฐภาคีอนุสัญญา ห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ครั้งที่ ยี่สิบสอง เพื่อกล่าวถ้อยแถลงในวาระการพิจารณาคำขอตามข้อ แปด ของอนุสัญญาออตตาวา บรรยากาศตอนนั้นคุณผู้ชม ทั้งห้องประชุมเงียบสนิท เหมือนทุกคนรู้ว่าประเทศไทยกำลังจะพูดเรื่องใหญ่ เรื่องที่กระทบต่อชีวิตของทหารไทยจริง ๆ และเรื่องที่เชื่อมโยงถึงความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาแบบตรงไปตรงมา นายสีหศักดิ์เริ่มต้นด้วยการชี้แจงข้อเท็จจริง และจุดยืนของไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยย้ำว่าไทยมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาตลอดมา ไทยใช้กลไกทวิภาคีทุกช่องทางด้วยความจริงใจ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ และไทยไม่ต้องการทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นทางการเมือง แต่สิ่งที่ไทยไม่สามารถนิ่งเฉยได้ก็คือ การที่ทหารของไทยได้รับความสูญเสียและต้องทุพพลภาพอย่างถาวร จากการใช้ทุ่นระเบิดของกัมพูชา ซึ่งการละเมิดข้อหนึ่งของอนุสัญญาแบบชัดเจน และยิ่งไปกว่านั้นคำชี้แจงของกัมพูชาที่ตอบกลับไทยนั้น กลับขัดแย้งกับหลักฐานที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว แถมยังมีการบิดเบือนข้อมูลต่อเนื่อง จนทำให้รัฐมนตรีไทยต้องตั้งคำถามกลางที่ประชุมอย่างเฉียบคมว่า หากรัฐภาคีสามารถวางทุ่นระเบิดใหม่ แล้วเพียงปฏิเสธโดยไม่ต้องรับผลการกระทำแล้วถ้าครั้งหน้าเกิดมีผู้บาดเจ็บอีก เราจะทำอย่างไรคำถามนี้คุณผู้ชม ทั้งห้องประชุมเงียบกริบ ไม่มีใครตอบได้ เพราะมันคือคำถามที่แทงใจจริง ๆ จากนั้นนายสีหศักดิ์ประกาศชัดว่า วิธีเดินหน้าต่อที่โปร่งใส เป็นธรรม และมีประสิทธิภาพที่สุด คือการร้องขอให้เลขาธิการสหประชาชาติอำนวยความสะดวกในการจัดตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Finding Mission ที่เป็นอิสระ และต้องดำเนินการโดยทันที วัตถุประสงค์ของไทยนั้นชัดเจนมาก เพื่อไม่ให้ประเด็นนี้ถูกนำไปบิดเบือนทางการเมือง และเพื่อปกป้องความน่าเชื่อถือของอนุสัญญาเอง ว่ากลไกในอนุสัญญานั้นสามารถนำมาใช้ได้จริงเมื่อเกิดเหตุจำเป็น แล้วคุณผู้ชมครับ ช่วงที่ดุเดือดที่สุดของการประชุมก็มาถึง เมื่อนางสาวอุสนาพีรานนท์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา ลุกขึ้นใช้สิทธิ์ตอบโต้ หรือ right of reply เพื่อตอบกลับคำกล่าวอ้างของกัมพูชาที่ว่าไทยดำเนินการฝ่ายเดียว ไทยไม่น่าเชื่อถือ และไทยทำให้ความสูญเสียของทหารทั้ง เจ็ด นายกลายเป็นเรื่องการเมือง ผลคืออะไรรู้ไหมครับ เอกอัครราชทูตไทยสวนกลับอย่างหนักแน่น พร้อมแสดงหลักฐานเชิงประจักษ์ และที่ทำให้ทั้งห้องประชุมออตตาวาแทบหยุดหายใจคือ ไทยเปิดคลิปวิดีโอทหารกัมพูชากำลังฝึกวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ให้ทุกคนเห็นตรงหน้า คลิปจริง หลักฐานจริง เปิดกลางที่ประชุมระดับโลก เรียกได้ว่าช็อกทั้งห้องประชุม ทุกสายตาหันมามองทันที บางคนถึงกับอึ้งจนลืมเขียนบันทึกเลยครับ ไทยยังส่งหลักฐานทั้งหมดนี้ให้กับเลขาธิการสหประชาชาติครบทุกชิ้น และเอกอัครราชทูตไทยยังทิ้งท้ายแบบตรงๆว่า การจัดตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ไทยเสนอ จะช่วยยืนยันข้อเท็จจริงทั้งหมด และทำให้ทุกฝ่ายเห็นความโปร่งใสของกระบวนการ หากกัมพูชามีความสุจริตใจจริง ๆ ก็ต้องพร้อมยอมรับข้อเสนอนี้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธ ในตลอดช่วงการประชุมครั้งนี้ คณะผู้แทนไทยทั้งจากกระทรวงการต่างประเทศ คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำงานร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพและเป็นหนึ่งเดียว ทุกคนลุกขึ้นกล่าวถ้อยแถลงในทุกช่วงที่ไทยถูกกล่าวถึง ตอบโต้ทุกข้อกล่าวหา ยืนยันท่าที และปกป้องผลประโยชน์ของไทยอย่างถึงที่สุด และนี่แหละครับคุณผู้ชม คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ด้านความมั่นคงชายแดน ที่ประชาคมโลกต้องรับรู้ว่าประเทศไทยยืนบนความจริง ยืนบนหลักฐาน และยืนหยัดเพื่อปกป้องชีวิตประชาชนของตัวเอง ไม่ว่าจะต้องเผชิญแรงกดดันแค่ไหน คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณชอบการเล่าข่าวแบบมันๆ ลึกๆ เผ็ดๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ และตอนนี้คุณสามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง 28HB NEWS ของเราได้แล้วนะครับ การสนับสนุนเล็กๆ ของคุณ คือพลังใหญ่ที่ทำให้เรามีกำลังใจทำคอนเทนต์มันๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ